กราบสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาฮาวน,นี้ y ายบันตี้โชว์ดาวห่างหายไปนานหน่อยนะทุกคนนะมาฮาวันนี้กลับมากับ y ายบันตี้โชว์ดาวซื้อฟรีสปินมีคอมเมนต์เข้ามานะอยากดูซื้อฟรีสปินจัดให้ทุกคนเดี๋ยวขอหาทุนก่อนละกันก็ก่กอนอื่นนะทุกคนนะบอกก่อนเลยนะคลิปนี้เราจัดทําขึ้นเพร่ะความบันเทิงนะฮะไม่แนะนําให้ใครทําตามหรือกเรียนแบบนะเด็กที่ อายุต่ำกว่า18ปีก็ไม่ควรรับชมด้วยนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งกันไว้ด้วยจะได้ภาพาดคลิปใหม่ๆของผมนะจ๊ะมาจ้ามาแล้วยังไงเอยเบ็ดสิบซื้อเท่าไหร่เบ็ดสิบซื้อเท่าไหร่750จัดไปจัดไปไลน์ตั้งแต่เบ็ดสิบไปเลยนะทุกคนนะมาดูเซยังไงไม่สัน่นทัดเลยนะผมจริงจ แต่นี้มีคอมเมนต์รีเควสมาขนาดนี้จัดให้จัดให้เลยมา8หมุนยังไงอีก7หมุนครับมาไหมเออคูณ8เข้าไปก่อน16ตามมา32ยังไง64มาไหมรู้เรื่อง128โอเคเดยอย่างนี้โอเคเดยโ,โอ้โหสอ6า5 6ไม่มาจัดไปครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ5,000 8บาท โอนะ้ได้เล่นนะได้เล่นนะซื้อมาเท่าไหร่เมื่อกี้750ซื้อมา750ตอนนี้